สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ รายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์สำหรับวันนี้ ขอเสนอตอนที่ชื่อว่าศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ ท่านผู้ชมครับ ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศหรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า International Court of Justice หรือที่เรียกกันอย่างไม่เป็นทางการว่าศาลโลกหรือ World Court จะตั้งขึ้นตามข้อกำหนดในกฎบัตรสหประชาชาติเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า หรือปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก นั่นเอง ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศนี้เป็นองค์กรหลักขององค์กรสหประชาชาติหรือ United Nations ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศตั้งอยู่ที่กรุงเฮกประเทศเนเธอร์แลนด์ โดยทำหน้าที่สืบต่อจากศาลยุติธรรมถาวรระหว่างประเทศ หรือ Permanent Court of International Justice ซึ่งยุติบทบาทไปพร้อมกับองค์การสันนิบาตชาติ ศาลยุติธรรมถาวรระหว่างประเทศดังกล่าวตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สิบ มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศมีอำนาจพิจารณาตัดสินคดีใดๆที่เป็นข้อพิพาทระหว่างสองประเทศขึ้นไป ที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า contention case เช่นข้อพิพาทเรื่องดินแดน อาณาเขต การละเมิดอำนาจอธิปไตยปัญหาสิ่งแวดล้อมระหว่างประเทศหรือแม้แต่กรณีที่เกี่ยวข้องกับเอกชน ที่รัฐเป็นผู้ฟ้องแทนเป็นต้น ทั้งนี้ประเทศที่เกี่ยวข้องหรือประเทศคู่พิพาท จะต้องยินยอมพร้อมใจรับอำนาจศาล ให้เป็นผู้พิจารณาตัดสินเท่านั้นศาลจึงจะมีอำนาจพิจารณาตัดสินคดีนั้นได้ นอกจากนี้ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ ยังมีอำนาจวินิจฉัยเพื่อให้ความเห็นเกี่ยวกับประเด็นปัญหาในทางกฎหมายระหว่างประเทศที่เรียกว่า Advisory Opinion ในสามกรณีหลักได้แก่ กรณีแรกให้ความเห็นตามที่สมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติหรือคณะมนตรีแห่งสหประชาชาติ หรือองค์การชำนาญพิเศษแห่งสหประชาชาติร้องขอ โดยได้รับความเห็นชอบของที่ประชุมใหญ่ กรณีที่สอง ให้ความเห็นในกรณี ตามที่สมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติหรือคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติร้องขอ และกรณีที่สามให้ความเห็นตามที่ได้มีการระบุให้อำนาจวินิจฉัยไว้ในสนธิสัญญา ผู้พิพากษาศาลยุติธรรมระหว่างประเทศมี สิบห้า คน มาจากการเลือกตั้ง และอยู่ในวาระคราวละ เก้า ปี การพิจารณาตัดสินคดีต้องมีองค์คณะครบ เก้า คน ศาลจะเลือกประธานและรองประธานศาลเอง และศาลจะนั่งพิจารณาในสถานที่อื่นนอกจากสำนักงานศาลโลกที่กรุงเฮกประเทศเนเธอร์แลนด์มิได้ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า ประเทศไทยและประเทศกัมพูชา ได้ตกลงยอมรับอำนาจศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ ให้พิจารณาตัดสินคดีพิพาทเกี่ยวกับกรรมสิทธิ์ครอบครองปราสาทเขาพระวิหาร ซึ่งในที่สุดศาลได้ตัดสินว่าบริเวณปราสาทเขาพระวิหารเป็นกรรมสิทธิ์ของประเทศกัมพูชา หัวหน้าคณะทนายความฝ่ายไทย ที่ว่าความจนแพ้คดีในครั้งกันนั้นคือหม่อมราชวงศ์เสนีปราโมชอดีตหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ และอดีตนายกรัฐมนตรีของไทยในเวลาต่อมานั่นเอง แต่พอ สี่สิบแปด ปีให้หลัง เมื่อกัมพูชานำปราสาทพระวิหารไปขอขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์และนายกรัฐมนตรีในปัจจุบัน ก็เป็นตัวตั้งตัวตี มีหนังสือคัดค้านไปที่คณะกรรมการมรดกโลก จนต้องเลื่อนการพิจารณาออกไปอย่างไม่มีกำหนด สงสัยว่าเราคงจะได้เห็นกรณีปราสาทพระวิหารขึ้นศาลโลกและเป็นคดีพิพาทระหว่างไทยกัมพูชาอีกครั้งหนึ่งเสียแล้วกระมัง ถึงเวลานั้น นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ก็ไม่รู้ไปอยู่ที่ไหนแล้วก็ไม่รู้นะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพ รายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์สำหรับวันนี้ ในตอนที่ชื่อว่าศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ ก็มีเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ